สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่านนะคะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะมีใครคิดถึงสระว่ายน้ำไหมคะครูพาคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะอยากเจอเด็กๆแล้วนะคะแต่ในวันนี้นะคะครูพาจะมาแนะนำนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน ว่ายน้ำนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะมาบอกวิธี ใช้นะคะวิธีดูแลแล้วก็วิธีเก็บรักษาด้วยนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็น ชุดว่ายน้ำค่ะ นะคะ ชุดว่ายน้ำนะคะ ชิ้นที่สองค่ะเป็น หมวกว่ายน้ำ นะคะหมวกว่ายน้ำ นะคะ มีหลายรูปแบบเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็น แว่นตาว่ายน้ำค่ะ อ่าแว่นตาว่ายน้ำ ชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่นะคะเป็นโฟมว่ายน้ำหรือคิกบอร์ดนะคะเรียกได้เหมือนกันนะคะ คืออุปกรณ์ชนิดเดียวกันนะคะโฟมว่ายน้ำกับคิกบอร์ดว่ายน้ำนะคะเป็นอันเดียวกันนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะอันนี้เป็น support แขนนะคะสำหรับน้องๆอนุบาลน้องๆหนูๆตัวเล็กๆนะคะที่กลัวนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะคุณครูก็จะใช้กับเด็กอนุบาลสามที่มาเรียนสระว่ายน้ำสระใหญ่ ในสัปดาห์แรกๆเพราะว่าเด็กๆนะคะขึ้นมาจากอนุบาลสองมาเรียนอนุบาลสามเด็กก็จะมีความกลัวนะคะแล้วก็ ไม่อยากเรียนว่ายน้ำครูพาก็จะใช้วิธีนี้นะคะในการลดความกลัวเด็กๆแล้วก็สร้างความมั่นใจเด็กๆนะคะให้อยากที่จะมาเรียนว่ายน้ำสระใหญ่มากขึ้นนะคะ อ่ะเราจะกลับไปที่อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะอุปกรณ์ชิ้นแรกเป็นชุดว่ายน้ำนะคะชุดว่ายน้ำก็จะมีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำสำหรับผู้ชายนะคะก็จะมีอ่าอันนี้นะคะจะเป็น ด้านหลังนะคะนี่จะเป็นด้านหลังอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะเป็นเชือกเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ผูกเชือกให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ เหมือนกันนะคะอันนี้เหมือนกัน อันนี้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะมิดชิดนะคะค่อนข้างที่จะมิดชิดซิปจะอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็ เบอร์เนี่ย ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นไซส์เสื้อเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะคะคราวนี้มีคำถามว่าเป็นคำถามที่ครูพาเจอบ่อยมากเลยในในชั่วโมงเรียนว่ายน้ำคุณครูคะสามารถใส่ชุดชั้นในด้านในแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำสวมทับได้ไหมคะคำตอบคือไม่ได้ค่ะเพราะว่าในระหว่างวันนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงชั่วโมงเรียนว่ายน้ำนะคะ ร่างกายเราเนี่ยชุดว่ายน้ำมันอยู่ด้านในก็จะมีอับชื้นนะคะอาจจะมีเชื้อราเมื่อเราสวมชุดว่ายสวมชุดชั้นในด้านในแล้วสวมชุดว่ายน้ำทับนะคะก็จะทำให้เกิดการหมักหมมนะคะเป็นในเรื่องของสุขอนามัยนะคะที่ไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆไม่ควรใส่ชุดชั้นในด้านในแล้วก็สวมชุดว่ายน้ำทับเด็ดขาดนะคะ ต่อไปค่ะหมวกว่ายน้ำนะคะใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเช่นเดียวกันทำไมเราต้องสวมใส่ชุดหมวกว่ายน้ำเพราะว่าบางครั้งเส้นผมเรานะคะอาจจะร่วงหล่นอยู่ในสระว่ายน้ำทำให้ยากต่อการทำความสะอาดแล้วก็สระว่ายน้ำนะคะมีสารเคมีอย่างสระว่ายน้ำโรงเรียนเรานะคะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือก็อาจจะมีความเค็มสารเหล่านี้ก็อาจจะไปทำลายเส้นผมเรานะคะทำให้มันเปราะบางแล้วก็ขาดร่วงได้ง่ายนะคะอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องสวมหมวกว่ายน้ำนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะเป็นแว่นตานะคะ เป็นแว่นตาว่ายน้ำเราเอาแว่นตาอย่างอื่นมาใส่ว่ายน้ำไม่ได้นะคะแว่นตาว่ายน้ำก็จะเป็น บางยี่ห้อก็จะเป็นพลาสติกบางยี่ห้อก็จะดีหน่อยนะคะเป็นซิลิโคนแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะคราวนี้เด็กๆดูตรงนี้นะคะตรงขอบแว่นนี้มันจะเป็นยางนะคะเมื่อเราสวมใส่แล้วเราต้องปรับขนาดให้มันพอดีกับรูปหน้าของเรานะคะให้มันดูดตาเรานะคะให้มันดูดตาเราแล้วก็ด้านในนะคะจะเป็น เลนส์นะคะตรงนี้ค่ะตรงวงกลมๆด้านในเนี่ยมันจะมีสารเคลือบเลนส์อยู่เด็กๆห้ามเอานิ้วมือไปถูมันเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อเราเอานิ้วมือไปถูมันแล้วมันก็จะ ฝ้ามัวทำให้เวลาเราว่ายน้ำก็จะมองเห็นได้ชัดวิธีดีที่สุดก็คือ เมื่อเราสวมใส่เข้าไปแล้ว ใช่ไหมคะ เมื่อเราสวมใส่เข้าไปแล้วเด็กๆเล็กๆเนี่ย จะมีคุณครูในการช่วยเหลือนะคะแต่ว่าเด็กโตเนี่ยก็จะให้พยายามฝึกใส่เองนะคะก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะใส่เข้าไปเลยเวลามันแว่นตามัวเราก็แค่ดึงลงมาแล้วก็เป่าน้ำ ใส่แว่นมันก็จะ ใสขึ้นนะคะมันก็จะใสขึ้นทีนี้เมื่อกี้นี้คุณครูขอโทษนะคะย้อนกลับไปที่การที่หมวกค่ะ หมวกใส่ยังไงเด็กๆก็กางนิ้วมือออกสองสองนิ้วคือนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะคะทั้งสองทั้งสองข้างเลยสอดเข้าไปในหมวกนะคะแล้วก็ดึงแล้วก็สวมเข้าไปค่ะแล้วก็เก็บปลายผมให้เรียบร้อยนะคะแค่นี้เองนะคะเมื่อเราใส่แว่น นะคะแล้วก็ใส่แว่นสวมทับไปเลยค่ะใส่แว่นสวมทับไปได้เลยนะคะ อาจจะจับตรงตรงโคนก็ได้แล้วแต่สะดวกหรือเราใส่จากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้ค่ะ ใส่จากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้แล้วก็ดึงยาง นะคะ ให้มันรัดศีรษะเราทับหมวก แล้วก็จะไม่จะได้ไม่หลุดง่ายค่ะ อุปกรณ์นะคะชิ้นต่อไปนะคะเป็นโฟมหรือว่า kick board นะคะ อุปกรณ์ชนิดนี้นะคะ ช่วยในการฝึกการเตะขาค่ะนะคะ ฝึกการเตะขา วิธีการจับก็คือจับที่ส่วนบนของของของ ของโฟมหรือของหัวบอร์ด โดยโดยส่วนใหญ่ครูพาจะบอกว่าให้เด็กจับ หัวบอร์ดจับหัวโฟมนะคะ แขนตึงแนบไปกับตัวโฟมนะคะ ตัว kick board ตัวนี้นะคะ แนบไปเลยค่ะ แล้วก็ฝึกการเตะขาค่ะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สองนะคะ ให้เด็กๆจับท้ายโฟม แล้วก็ก้มหน้าเป่าลม แล้วก็เตะขานะคะ เป็นการฝึกการเตะขาเหมือนกันนะคะ เด็กๆ โดยส่วนใหญ่คุณครูขอแนะนำนิดนึง เด็กๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์ที่มันนุ่มนิ่มเนาะ เด็กก็จะกัดมันห้ามนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ชนิดต่อไปนะคะ เป็นอุปกรณ์ช่วยในการลอยตัวของ น้องๆอนุบาลนะคะ เมื่อกี้นี้ต้นคลิปคุณครูบอกแล้วว่า อุปกรณ์ชนิดนี้คุณครูดัดแปลงมาจากโฟม นะเก่า ของของของเราที่มันแบบว่ามันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ มันเกิดร่องรอยการใช้งานมานานแล้ว คุณครูก็เอามาดัดแปลงให้มันเหมาะสมกับแขนของเด็กๆ วิธีใช้ก็คือสวมเข้าไปในแขนของน้องๆอนุบาลให้ถึงต้นแขนเลยนะคะ ทั้งสองข้าง นะคะ เพื่อใช้ในการช่วยพยุงตัวแล้วก็ลดความกลัวความตื่นเต้นในการว่ายน้ำเพราะว่าพอเด็กๆกลัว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 สระใหญ่แล้ว น้ำมันลึก พอเด็กกลัวเด็กๆก็ไม่อยากเรียนครูพาก็เอาตัวนี้นะคะมาใช้กับน้องๆอนุบาลให้ ลดความกลัวลดความตื่นเต้น แล้วก็เมื่อเด็กๆไม่กลัวไม่ตื่นเต้นแล้วเด็กๆก็จะสนุกสนานกับการเรียนว่ายน้ำนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆวันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นนะคะ อ่ะก่อนก่อนที่เราจะ จบคลิปนะคะครูพาแนะนำนิดนึงนะคะเกือบลืมเลยนะคะ แว่นตาว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำนะคะ หมวกเด็กๆไม่ควรนำไปซักในน้ำยาซักผ้า นะคะหรือ นำไปตากแดดเพราะว่าจะทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์เหล่านี้นะคะสั้นลงทำไมไม่เอาชุดว่ายน้ำไปซักในน้ำยาซักผ้าเพราะว่าในชุดว่ายน้ำมันจะมีเส้นใยพิเศษนะคะพอนำไปซักแล้วมันก็จะเกิดอาการยืดตัวแล้วก็ ไม่สามารถใช้งานได้อีกนะคะทำให้มันยืดนะคะ แว่นตาก็เหมือนกันนะคะไม่ควรนำไปตากแดดเพราะว่ามันเป็นมันเป็นยางมันเป็นซิลิโคนนะคะถ้าเกิดว่าเรานำไปตากแดดหรือว่านำไปล้างในน้ำยา นะคะ มันก็จะยืดค่ะ เหมือนยางรัดถุงกับข้าวนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้นานๆไปมันก็จะมันก็จะยืดมันก็จะละลายใช่ไหมคะ วิธีการก็คือเมื่อ เอ่อเราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็ล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุง แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานี่แหละค่ะ ก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรา จบคลิปนะคะในสัปดาห์นี้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะมาเจอกันอีกในคลิปถัดไปนะคะ ในคลิปถัดไปครูภาก็จะได้มาแนะนำในเรื่องของอาการ ใช้สระว่ายน้ำ นะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าสระว่ายน้ำของเรียนเราเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือมันดีอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้ครูภาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ